สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
จากที่ทางค่ายคู่แข่งอย่าง Honda เองนั้นได้ทำการเปิดตัว All New CBR 150R โฉมใหม่ที่กำลังเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากในตอนนี้ ก็มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่าทางคู่แข่งเบอร์หนึ่งในคลาสเดียวกันอย่าง Yamaha YZF R15 นั้นก็ได้ลุ้นในการปรับโฉมด้วยเช่นกันนะครับ โดยอาจจะเป็นในช่วงปลายปี 2021 นี้ หรือไม่ก็ในปี 2022 ข้างหน้า ย้อนหลังกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ 2017 นะครับ Yamaha YZF R15 เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ได้ทำการเปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งนับว่าเป็นโฉมที่ 2 ของซีรีส์นี้ และก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีเอามากๆ มาอย่างยาวนานต่อเนื่อง ด้วยจุดเด่นที่การออกแบบตัวรถที่มีความเฉียบคมและทันสมัย รวมไปถึงมีการใส่ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้ด้วยครับ พร้อมขุมกำลังขนาด 155 ซีซี แบบมีระบบวาล์วแปรผัน VVA แต่หากจะนับเวลาของตัวสินค้านะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงปีที่ 4 แบบเต็มๆกันแล้ว ดังนั้นมันก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมไม่น้อยเลยทีเดียว ที่จะมีการปรับเปลี่ยนโฉมแบบ All New กัน และยิ่งกับทางคู่แข่งอย่าง All New CBR 150R ได้เปิดตัวออกมานะครับ แล้วก็มีสเปคที่เหนือกว่าอย่างระบบ ABS และก็ทำการใส่ Upside Down มาให้ในสเปคเดียวกันแล้วเช่นกัน ซึ่งความจริงแล้วระบบเบรก ABS ของรถในคลาสนี้จากทาง Yamaha เองนั้น จะว่าไม่เคยใส่มาให้ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่า YZF R15 เวอร์ชันล่าสุดที่เปิดตัวกันในประเทศอินเดียนั้น ก็มีการใส่มาให้ เพียงแต่ว่าไม่มี Upside Down นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วทำให้มันมีโอกาสสูงมาก ๆ เลยทีเดียวกับ All New YZF R15 โฉมใหม่ ที่อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับสำหรับการวางขายในตลาดอาเซียนนั้น จะมีการปรับโฉมตัวรถ แล้วก็ใส่ทั้ง ABS แล้วก็ Upside Down ที่เคยมีอยู่แล้วมาให้ จะต้องมารอติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับ เชื่อว่าทาง Yamaha จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอย่างแน่นอนกับรถในซีรีส์นี้
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส